ได้มาปู
ไปยัง
ห้องก็ได้มาห้องก็ได้พาพี่น้อง FC มาตามตาฝันแม่น ฝันไปเหรอปูฝันไป
เอ้ยพันนั้นตีไว้ทั้งเทิงจักมันจะแม่นบ่แม่น
โอ้ฝันแล้ว
พันสองเที่ยแล้ว
ฝันสองเที่ย
เออมันพันแต่แนบเก่าจักจะแม่นบ่แม่น
โอ้ยเสียดายเนาะปูงวดก่อนนี่แหม
อืม
มาเฮ็ดอันตั้งกองบวชอยู่เฮียนน่ะนะพากันเว้าอยู่ว่าสิบ่แม่นมาเลขที่บ่นั่นแหม
อืม อืม มันออกบ้านเลขที่นี่ละ
ออกบ้านเลขที่อีหลีบ้านเลขที่ตัวใดก็ปู
7 782
782
287
287
เออแต่มันออกกลับ
โอ้
78ออกกลับออกหลายเที่ยเลย
กด เนาะ
อืม มันหลังบอกเกี่ยวมีแต่จะฟันจังซี่ละฟันกับฟันบ่คัก
ฝันว่าจังไดปู
ฟันไปจังซี่ โอ้ยกูเมื่อนั้นกูฝันนั่น เห็นนั่นคือจังซ้ำเขาบอกกันนี่นะซ้ำเขาบอกหยุดนี่แหละ จังมีจังหน่อยมานำสองคน
ฝันน่ะ
มากับมานี่แหละนี่ ว่ามันผู้ใดล่ะมันคือมีเด็กน้อยมานำว่าซั่น มันก็ว่าลูกมัน เบิ่งเพิ่นคือจังนึงคือจังบักหยุดนี่ มันก็บ่ได้เว้าหยังอีหยังกับมันดอกเห็นมันมาอยู่มันมาอยู่เด่นนี่แหละ
อืม
กับฝันกับนี่กับช่างก็ประมาณกูก็ได้หูเมีย มันฮอดแตมาฝันอีกแล้วเมื่อคืนนี่
เอาฝันเมื่อคืนนี่โอ้ยสดๆร้อนๆอีกแล้วตัวนี้
มันจังว่ากูมาเขียนไว้หั่น
ฝันว่าจังไดปูวาดฝันอีกแล้วบ่
เออกับอันนี้การ กาผันอันเห็นคือกันนี่ทางฝันเห็นบักนี้
อืม
มันฝันเอาเล็กน้อยมันนำอีกแล้วบักนี้มันก็ว่าลูกมัน ฝันเห็นบักนี้ ผมมาแต่ไสแล้วว่าซั่น มาแต่บ้านว่าซั่น แต่ว่าก็บ่ได้ถามว่ามันเด็กน้อยมาจังไดนี่ว่าแต่ก็บ่ได้ว่าคิดว่ามันลูกมันหลานมันจังซั่นนะ แต่ว่าในใจคิดว่าเป็นลูกมันว่าซั่น ก็ฝันบ่หลายเด้ฝันหน่อยๆนึงเด้
ฝันน้อย
กูก็เลยตีไว้ มองมันหากับมันหกแล้วเขาหมู่นี่ว่าซั่นดอกบ่เป็นหาก็เป็นหก มันต้องมี6 1 5 1
ฝันเห็นแต่เด็กน้อยบาดนี้
เออ
ฝันเห็นแต่ผู้ใหญ่กับเด็กน้อย
อืมเท่านั้นนี่เท่านั้นกูเลยตีเอาหน่อยๆนึง มันบ่ชัด
ฝัน ฝันน้อยๆแข็งๆตัวนี้
อันนั้นเลขธูป
ๆ
เลขธูปแต่เฮ็ดก่อนนี่อันหมึกดำ
เลขทูบนี่ คือมีสอง
เรามันเฮ็ดก่อน
จุดสองเที่ยบ่ปู
เออเฮ็ดก่อนนั่นต่อเลขออก มาได้2-3มื้อกูแล้วมาจุด
เอาได้ตัวเดียวกัน
ก็ได้เป็น018อันนี้จุดเมื่อคืนนี่ เนี่ยอันสีแดง
จ้า
มันจุดเมื่อคืนนี่มันก็เป็น918คือกัน
อืม
8118นี่ยเผลอมันลงตัวเดียวกันเลยถ่าย
8118อย่าเผลอ มันตรงกัน
เออมันตรงกัน
จ้ะ
91มันก็ออกไปแล้วเด้
ค่ะ
ถ้ามันบอกเป็นบ้าออกอีก
918บอดเทียที่สอง
เออเนี่ยแหละเที่ยที่สอง
เทียที่แรก018
เออเที่ยที่แรก018
จ้ะ
นี่แหละ
เอา
อันนี้มันย้ายซื้อมารุ่นเด้
เลขเก้าเล่า วานน้องเบียดเขียนนี่ห้าจะเบิ่งดู
อืม
โอ้
คนบ่เห็นหุงเลย
ฝันเนาะปูอันฝันนั่นตีเป็นตัวใดก็ปู
ตีเป็นมันมีเลขอยู่สี่คู่ให้ได้บ่เนี่ย16เนี่ย41แล้วก็51เออเลขกันสามคู่บ่ได้
ตัวใดก็ปู
16 41 51
อันนี้ฝัน
อืม
บ่หลายตัวไว้ยพี่น้องงวดนี่คือเขียน
เสียจำนั่นแหละ
เนาะ
เสียหลายแต่บักนี้มันก็สิเป็นห้าเป็นหกบางสั่นตัว
16 41 51
บักคือบักยุทธก็สิเป็นห้าเป็นหกไปสั่นต้องมีเล็กน้อยน้ำก็เอาเล็กน้อยใจตัว
อืม
กันอยากเพิ่มก็เอาหนึ่งหนึ่งท่อนละใจมันมีเล็กน้อยสองคนที่พันก่อน
อืม
พันเห็นคือบักยุทธมาหนามัน
เลขทูบตัวใดก็เลขทูบ
นั่นเด้
018นี่บ่
อืม
จุดธูป
อันจุดก้อนหั่นจุดตะแรกออกที่แรก
จุดธูป
อืม
ทูบได้018
อืมอันนี้มันจุดมันขึ้นนี่อันสีแดงจุดมันขึ้นที่หลัง
โอ้แสดงว่ามีทูบสองเที่ยตัวนี้
อืมนี่จุดสองแต่มันเข้ากันอยู่บาดนี่โอ้มันสิ
เที่ยที่สองได้918บ่บาดนี่
เออเที่ยที่สองได้918
ห่วยคือสิคักเถอะบาดนี่
คือตรงกันแท้
จังวังโอ้ยมันสิบ่แม่นอยู่บ่ว่าจังได๋
อืม
แต่ว่ากูคงอันจุดมาขึ้นบ่ทันเอาหลอกมาเบิ่งมันสิเข้าบ่
แต่ว่าปูว่าจังไหนก็ว่าตัวใดก็ระวังไว้
ใช่
ระวังตัวใดก็ระวัง18ติ
เออ18นี่แหล้ว
เออ
1881นี่แล้ว
มันตรงกันเลย
มันตรงกันเด้
อืม
เอาขยายให้ 01
คันสิมา ว่า91นี่มันก็ออกไปแล้วเด้คันว่า 91 98มันก็ออกไปแล้ว
18 91มีตัวนี้ตัวนี้อิหยังให้เอา11นำอยู่แม่นบ่
อืมเอา
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งมันมีเด็กน้อยสองคนถ้าปันที่แรก
18 98
อืม11
มาปันที่สองเนี่ยปันเห็นแบบนี้ มันก็เด็กน้อยมานำที่นี่
เอาเลขมันก็บ่มีหลายตัวตัวละมันมีเท่านี้ตัวนี้
ถ้ามันบ่เป็นห้ามันก็
98เจ้าว่า
เป็นหกตอนละแบบนี้
98บ่
อันนี้มันก็จะเป็นหกแล้วล่ะที่ก็เลยตีใส่16ตีใส่บักมันคือบักหยุดมันไม่ลูกสองคน
จ้า
มันว่าแล้วก็เลยตีเอา51
นี่
กันสิเพิ่มไม่แต่เพิ่ม11เท่านั้น
อืม
โอ้คันเพิ่มหนึ่งหนึ่ง
เพิ่มไปแล้วให้เพิ่มไปแล้ว11 นั่น
เพราะว่า
อืม
มันมีแต่เด็กน้อยโพด
แต่ว่าเลขทูปเนี่ยมันเข้ากันสุดท้าย
ค่ะ
อาจมันจะมา 8118แล้วแต่ข้าเจ้าสิกลับเอา
กลับเอาเด้อพี่น้องบ้านนี้
มีแต่
8118กลับเอาเด้อบ่ได้กลับให้
ค่ะ ปูมักตัวใดบาทนี่ถามเลขมักนี่บาทนี่อยู่ในนี่
หาเลขมักเนี่ยเบิกเลขทูปเนี่ยมัก8118นั่นวะ
มัก8118
ทราบว่าอัน10นี่มันจะออกอยู่บ่10นั่นร้อน
สิบหล่อนหล่อนลอยมาปีละเที่ยเด้
เอาสิกลับ ให้ตั้ง81 เด้อพี่น้อง
หางเทียมันก็ แต่ก็มันออกมันแต่01ดิ
จ้า
10หลอนๆเนี่ยมันบ่ค่อยออกดิ
เอา01นี่ละหันหน้า
เลขฝันเด้ปู
เลขผันนี่ มัก16
มัก
กับ51
16กับ51
ฝัน อันนี้มันฝันเด้อพี่น้อง ฝันมัก16ตี
ก็ฝันเห็นบักนี้เลย
กับ51
มีลูก
ฝันนี่มัก16กับ 51 ให้ปูเบิ้งบาทนี่งามบ่จบบ่บาทนี่
เนี่ย ก็มีจังซี่แหละ <laughs> 16 41 51แต่ว่า41เนี่ยมันก็บ่แน่
ถือใจแล้ว
อืม
เพราะว่าเราเฮ็ดไว้ซื่อๆมันเข้า
จ้า
มักบ่บานนี่
เขาจะดอก
เอายก
นะ
เอ
บานนี่ยกตัวเล้ข
ย
เอา
งามแต่บาทนี่ปู
โชว์ตัวเลข
โชว์ตัวเลขโชว์ตัวเลขจ้า
เห็นชัดบ่
มืด มืดบ่ล่ะพี่น้องขึ้นส่งมืดอะยกขึ้นอีกจักหน่อยปู
มีความมั่นใจ
ยกขึ้นอีกจักน้อยยกขึ้นอีกจักน้อย
ยก
เฮ้ยว่า
เออพอแล้ว
สูงโพดบาทนี่สูงโพดเอาลงอีกจักหน่อยปู
พอดีพอดี
เออนี่ละนี่ละนี่ละ
การมีความมั่นใจก็
เอา นี่คือแนวทางตัวเลขตาฝันแม่นนะครับฝันแม่นฝันคักฝันแน่ดิ
โย่ใส่รถ
พี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยเด้อครับเด้อถือว่าโค้งสุดท้ายก็ว่าได้เด้มื้อนี้มันก็วันที่13แล้วเนาะ
ของกะมาเทียเดียว
มันก็มาหมายว่าเที่ยเดียวคือสองเที่ยเที่ยเดียวบ่
เทียเดียวแต่พัดเลขออกงวดนี่
โอ้ยลืมเนาะว่ามันสองเที่ย
ของกะมานี่ละพี่น้องงวดเดียวเทียเดียวม้วนเดียวจบ
ม้วนเดียวจบ
ถ้าว่าเลขนี่ตามในคำฝันแบบคิดว่าถ้าสิเป็นล่างได้เลขขึ้น
หืมมันใจล่างบ่
พร้อมอยู่ตารางไปมันจะบอกให้กันก็บ่แน่
มั่นใจตัวใดล่าง
มันใจล่าง81ก็คิดว่าล่าง
มันใจ
โอ้ 8118
15 16ก็คิดว่าล่างได้เลย
ครับ
81 15 16คิดว่าสิมาล่าง โอ้
คิดว่าถ้าสิมาล่างเลขซุม
ค่ะ
ก็บ่แน่ดอกก็ มันสิขึ้นบนได้ก็เฮาก็ซื้อเฮาก็ นักล่างเป็นหลายๆบนเฮาก็
นักล่างหลายเด้อพี่น้องเด้อ
บนเฮาก็กันขึ้นไว้แน่ ไปจังนั้น
นักล่างกันบน กันทุน
กันทุน
โอ้
กันผู้ใจใหญ่วะ
คันใจใหญ่ก็
เออ
กล้าได้กล้าเสียก็ได้หลายเนาะปู่เนาะ
เอาคือว่ามีเลขฝัน
ก็ฝันนั่นเด้ทั้งเทิงเด้ 16 41 51
โอ้ นั่นบ่เลขฝัน
อันนี้เลขฝันน่ะ
โอ้ เห็นแล้ว
เสียงบ่เห็นติเสียง
บ่เห็นฝัน 16 41 51 บ่
เจ้าก็ได้แต่ 16 กับ 51
ยัง 41 บ่ เขียนก่อน
นี่แหละ เราให้เบิ่งอยู่นี่
เลขฝันอยู่ข้างบน เลขฝันเด้อครับ 16 41 51 ต่อไปลงมานั่นเลขธูป ธูปจุดที่แรกได้ 018 จุดที่สองยังได้ 918 ดิพี่น้อง เบิ่งดูนะครับ ขยายออกให้ 01 18 98 19 11 อย่าลืมกลับตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ แนวทางตัวเลขตาฝันแม่น
ปู่อวยมาใส่จักหน่อยนะปู่ บิดแขนทางซ้ายออกมา เออ นั่นน่ะ มันบ่ตรง
ไปหาพวกเชียงหมดบ่
แม่น
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ
โอ้ เลขงามอยู่ดอก
เลขงาม เลขงามงวดนี่ งามมากๆ เลย ตาฝันแม่น งามมากๆ เลย
เลขชอบ 16 กับ 51 ส่วนเลขธูปมัก 18 ว่าติปู่
มักต้น 1881
1881
เอาก็กลับเอา
จ้ะ เลขฝันนี่มัก 16 กับ 51 เนาะ